อุมวันครับในช่วงของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับอยากได้ทองจังเลยลุงพร้อม
ครับผม ได้เลยได้เลยมิตรสินมอเตอร์ไซค์เขาแจก
โอเคครับปีใหม่ก็ขอให้ร่ำรวยแล้วก็ได้เงินทองเยอะๆกันแล้วกันนะครับมาฟังข่าวตอนนี้นะครับส่วนกลางเดี๋ยวช่วงหลังๆใกล้ปีใหม่นี่ก็ไม่ค่อยมีข่าวออกมาเท่าไหร่นะครับสงสัยเตรียมพร้อมเพื่อจะรับปีใหม่กันนะครับฟังเขตพื้นที่นะครับทางท่านปริญญาธรเสนาครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 นะครับก็บอกว่าทางสพฐนะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็จะมีการประชุมชี้แจงนโยบายและก็แนวทางในการดำเนินการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนมัธยมศึกษานะครับด้วยระบบทางไกล video conference นะครับโดยงานนี้ก็จะมีการประชุม ชี้แจงรายละเอียดนะครับในการดำเนินการที่จะยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนมัธยมศึกษานะครับโดยจะจัดในปีหน้าครับวันพฤหัสบดีที่ 8 มกราคม 2558 เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปนะครับโดยส่วนกลางนั้นก็จะอยู่ที่สำนักงานการมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับหรือสมป.นะครับส่วนในระดับเขตพื้นที่ก็จะ ยิง video conference มาที่ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 นะครับซึ่งงานนี้ทางท่านปริญญาธรเสนาก็เชิญประธานรองประธานและเลขานุการเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการมัธยมศึกษาเข้ารับฟังแนวทางนโยบายดังกล่าวนะครับทางท่านสมบูรณ์พรหมซุยครับรองผู้อำนวยการสพม 22 นะครับก็มีประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่สพม 22 นะครับเรื่อง ผลการคัดเลือกนักเรียนทุนมูลนิธิโตโยต้ารุ่น 2 นะครับโดยมูลนิธิโตโยต้าแห่ง โตโยต้าประเทศไทยนี้นะครับครบรอบ 60 ปีในการก่อตั้งมูลนิธิ โตโยต้าประเทศไทยในงานนี้นะครับทางคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโตโยต้าแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้มีมติในการที่จะมอบทุนการศึกษาเพื่อเปิดโอกาสให้ลูกหลานเยาวชนนะครับได้รับการศึกษากันทั่วหน้านะครับโดยจะมอบให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายตั้งแต่ม.4 จนถึงม.6 นะครับสืบเนื่องต่อเนื่องกันไปเลย โดยมอบทุนละ 8,000 บาทต่อปีนะครับให้กับนักเรียนชั้นม.4 นะครับเพื่อเรียนต่อชั้นม.5 และม.6 นะครับทั่วประเทศจัดให้ทั้งหมด100 ทุนนะครับ77 จังหวัดทั่วประเทศส่วนสพม 22 เรานะครับก็ได้รับทุนมา2ทุนนะครับจังหวัดมุกดาหารอีก1ทุนนะครับก็ผลปรากฏว่าการคัดเลือกในครั้งนี้นะครับก็จังหวัดนครพนมก็คือเด็กหญิงพรณภาด้วงโต๊ดนะครับนักเรียนชั้นม.3 โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 1 นครพนมของท่านธนงชัยเจริญรัตน์นะครับและคนที่2ของนครพนมนะครับก็คือนายอรชุน เพชรรัตน์นะครับนักเรียนชั้นม.3 โรงเรียนเรนูนครวิทยานุกูลนะครับส่วนจังหวัดมุกดาหารก็คือนายธนาวุฒิอินผิวนักเรียนชั้นม.3 โรงเรียนหนองแวงวิทยาคมและก็ได้มีการคัดเลือกตัวสำรองไว้3คนนะครับก็คือเด็กหญิงรัชนีกรสุริยบุตรจากอุเทนพัฒนาสิทธิชัยเสนาคำนะครับจากปลาปากวิทยาและก็เด็กหญิงยุพาพรราชาบาลจากคำชะอีพิทยาคมอันนี้ก็เป็นมูลนิธิโตโยต้ามอบทุน 8,000 บาทสำหรับนักเรียนม.ปลายนะครับท่านปรีชาจิรพัฒน์พงศกรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสุนทรวิจิตรนะครับส่งข่าวมาแต่เช้าฝากข่าวว่าวันนี้ 24 ธันวาคม 2557 นะครับช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาก็จะมีการประชุมสัมมนาครูในสังกัดสพป.นครพนมเขต 1นะครับโดยเฉพาะคุณครูที่สังกัดอำเภอเมืองที่เป็นสมาชิกกบข.นะครับได้เข้ารับฟังนะครับเรื่องของการ พิจารณาเรื่องของกบข.นะครับว่าจะตัดสินใจอันดูหรือไม่อันดูนะครับซึ่งงานนี้ก็จะมีวิทยากรจากกบข.มาบรรยายให้ความรู้นะครับก็ขอเชิญคุณครูสังกัดอำเภอเมืองและก็ข้าราชการบำนาญที่ร่วมอยากจะร่วมรับฟังในครั้งนี้นะครับก็เข้าประชุมนะครับที่ ครุสัมมนาคารของโรงเรียนสุนทรวิจิตรนะครับตกภาคบ่ายครับเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับคณะเดียวกันก็คือชุดกบข.ชุดนี้นะครับก็จะไปบรรยายให้ความรู้นะครับสำหรับข้าราชการครูสังกัดสพม.22 นะครับสถานที่ก็หอประชุมโรงเรียนปิยะหอประชุมรัตนโกสินทร์โรงเรียนปิยะมหาราชลัยของท่านผู้บริการคมศิลป์ศรีมนศักดิ์นะครับก็ขอเชิญคุณครูนะครับอย่างน้อยโรงเรียนละ4-5 คนนะครับไปรับฟังแล้วก็จะได้รับรู้ตัดสินใจว่าจะอันดูหรือไม่อันดูนะครับเพราะเหลือเวลาอีกเล็กน้อยเท่านั้นนะครับท่านจารึกเนวมาศนายกสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ เพื่อนเสมาธรรมจากจังหวัดนครพนมหรือพสนนะครับก็มีการประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่าในรอบเดือน 22 ตุลาคมถึง 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับสมาชิกพสนก็ได้ถึงแก่กรรมนะครับจำนวน 8 รายด้วยกันนะครับวันนั้นก็ตามข้อบังคับของสมาคมพสนข้อ 16 นะครับสมาชิกจะต้องช่วยเหลือเพื่อนศพละ 25 บาทรวมแล้วเดือนนี้ก็จะหักคนละ 200 บาทนะครับผู้ที่ถึงแก่กรรมในงวด 12/2517 ก็คือเดือนธันวาคมนี้ก็จะได้รับเงินจัดการศพและเงินสงเคราะห์ศพครอบครัวละนะครับ 210,496 บาทนะครับก็ขอเรียนว่าขณะนี้สมาชิกของพสนเรา ก็มีทั้งหมด 9,158 คนนะครับท่านปัญญาพันธุไมยนะครับเป็นเหรัญญิกในส่วนนี้นะครับก็ได้สรุปออกมาเรียบร้อยนะครับนอกจากนี้นะครับที่ประชุมคณะกรรมการพสนก็ได้มีการอนุมัติเงินเพื่อที่จะสนับสนุนในการจัดงานวันครูปี 2558 นะครับโดยให้อำเภอละ 1,000 บาทนะครับก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการที่เห็นความสำคัญของความเป็นครูวันครูปีนี้นะครับปีหน้านะครับก็วันที่ 16 มกราคมนะครับเกียรติครูยิ่งใหญ่น้อมใจบูชาเลิศล้ำคุณค่าศรัทธาพระคุณนะครับพูดถึงเรื่องของคุณครูแล้วท่านพงศร บุญชัยกิติวัฒน์นะครับผู้อำนวยการสกสคนครพนมก็ขอเชิญคณะกรรมการบริหาร ของคณะกรรมการสกสคจังหวัดนครพนมนะครับประชุมในวันศุกร์ที่ 26 ธันวาคมเวลา 10 นาฬิกาที่สำนักงานสกสคนะครับขณะเดียวกันทางท่านคมศิลป์ศรีมนศักดิ์นะครับก็บอกว่าในวันพรุ่งนี้พฤหัสบดีนะครับที่ 25 ธันวาคมก็จะมีการประชุมประจำเดือนของคณะกรรมการบริหารสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมัธยมศึกษานครพนมจำกัดจะประชุมเวลา 13:30 น.นะครับท่านผู้การเจริญพรคำจารย์ทีมงาน 5 นาทีนะครับฝากข่าวมาบอกว่าวันนี้ 24 ธันวาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกานะครับก็จะมีพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาของนักเรียนในสังกัดสปป.นครพนมเขต 2นะครับก็จะมีนักเรียนนักกีฬาจาก 6 อำเภอในสายเหนือนะครับมาร่วมพิธีเปิดกันที่สนามโรงเรียนชุมชนคำพอกท่าดอกแก้วของท่านผู้การนครราชอันสุขนะครับซึ่งงานนี้ก็จะมีท่านดร.สมชอบนิติพจน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับเดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดครับท่านสวัสดี
ครับแล้วก็จะเปิดกันในเวลา 8 นาฬิกานะฮะประวิตรศรีสมยาส่งข่าวมาเหมือนกันอยากให้ลุงพร้อมไปร่วมงานไม่ทราบว่าจะไปถึงหรือเปล่านะครับถ้ายังไงก็ถ้ามีโอกาสก็จะแวะไปเยี่ยมเยียนกันเอาวันเด็กของสทรนะครับนะถ้ายังไงโรงเรียน ที่จะสมัครเข้ามาครับจะได้รับค่าเดินทาง 1,000 บาทนะฮะตอนนี้เหลืออยู่2โรงเรียนครับสมัครมาได้นะฮะแล้วก็ณเวลานี้ก็มีทางลงสีเทียมเสียมศักดิ์นะครับคุณเทียมศักดิ์นะครับ ให้เงินมา 1,000 บาทเป็นค่าเดินทางแล้วขอบคุณมาในโอกาสนี้ครับสมัครมาได้ครับโทรมาหาลุงพร้อมเนี่ย ถ้ายังไง ในช่วงของเทศกาลปีใหม่นะเรือแม่น้ำโขงพ